กราบสวัสดีครับวันนี้เจอของ Hanatokung อีกแล้ว วันนี้ผมจะมาเล่นมายคราฟเกาะลอยฟ้าเอาชีวิตรอดกันนะครับ อย่าลืมติดตามและอย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยหรือว่าอย่าลืมกระตืบไลค์นะครับอ้าวดับดับมากเครื่องมันชอบดับอ้าวอ้าวโอเครู้ว่าโกงนี่ไม่ใช่โกงอืมปิดโหมด monster แป๊บนึงอ้าวอะไรแป๊บนึงนะเข้ามาอะไรคุณต้องเข้าใจเครื่องกากบ้างโอ้ยแหลกทำไมแหลกจังเออโอเคนะกลับบ้านก่อนตอนนี้มืดแล้วนะครับอืมโอ้ยเครื่องเด็กอืมโอเคเราเลยนะครับโอเคขุดหินโอ้ไม่ใช่ขีดหินเนาะแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมมาคุยกับพี่กันอ่ะอ่ะฮะ thank you น้องกำลังแคสเกมใน YouTube อยู่ โอ้โห โอ้ย กินขนมขออนุญาตนะครับกินขนมปัง โอ้โหสี่อันใช่ไหมเนี่ยที่คุณเห็น อืม ไปที่ขุดไม้ดีกว่า โอ้โหขุดหินลำบากมากนะครับตอนนี้
แต่ว่าขอสลับ
อืม อืม ผมอยากอภัยการกินนะ มันนะครับ วันนี้นะครับลงคลิปอยู่ พี่ลงอยู่พี่ลงอยู่แป๊บนึงไว้ โอ้โหแหลกๆชิบหาย
ลองอยู่แป๊บนึง
อันหนึ่งวันหนึ่ง พี่บอกแค่ก่อน แค่แป๊บนึงมันใช้เวลา
เสียงรบกวนต้องขออภัยนะคะ
โอ้ยล้มนะครับโอ้ยชิบหาย นี่นี่อะไร โอ้โหเจอเหล็กโอ้โห เจอเหล็ก what the อืม เผาเหล็กก่อน โอ้ยเผาเหล็กก่อนนะครับ พี่บนน้องยูทูบอย่าดังนะ โอ้ย โอ้ยได้เหล็กสักทีนะครับท่านผู้ชมโอ้โห อือหือ โอ้โหโอ้โหเจอเหล็กเต็มเลย โซนนี้สร้างเหล็กใช่ไหมเนี่ยโอ้ย โอ้โหเหล็กเยอะชิบหายนะ โอ้ยขุดด่วนโอ้ยเหล็กเหล็กแล้วนะ อืม โอ้โหเจอเหล็กเยอะชิบ
เออ
อืม
วันนี้อยู่ที่กี่บาท
นะ อืมทำเหล็ก
วันนี้ผมจะเลือกไปซื้อจะไม่มี
เอามากันหนึ่งนะ เฮ้ย เจอเหล็กโอเค ก็ทำไมฟังโอเค
มัน ลบ ไม่แค่อันเข้าไปเลย แล้วก็เบสลบขอบขึ้นมา
กี่บาทอะ วันหนึ่งนะ กี่บาทอะไป
น่าจะไม่แพงนะ ก็จะมีสีชมพูสีน้ำตาลอ่อนแล้วก็สีน้ำตาลเข้ม
เอาเลย เลยชีพหายนะครับท่านผู้ชมมันมีการแหลก โอ้ยแหลกเว้ยหัวร้อนนะครับหัวร้อนเข้าใจ คนหัวร้อน แหลก เผาไม้ไปหนึ่งนะครับ เออ อืมเรื่องครับผมพูดกับพี่ อืม อืม โอเค เราจะมาเผาเหล็กกัน มันจะได้ไหมเนี่ย อ๋อมี มีไม้ไม่เผาโอเคได้ไม้
ไม่ต้องกลัวไก่แล้วนะ แต่ถ้าคุณอยู่ คุกกี้ของอาจจะไม่ยัง ไม่บอกหรอก บอกให้ก็ได้นะ